สวัสดีครับคุณผู้ฟังผมหนุ่มก๊อตแซนสยามนะครับและในวันนี้ได้เดินทางมาเยี่ยมเยียนพี่น้องชาวใต้นะครับที่อำเภอทุ่งสงจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับอยู่กับคุณป้าท่านหนึ่งนะครับที่มีปัญหาคุณพี่ดีกว่าเนาะคุณพี่แล้วกันนะครับที่มีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพและได้หันมาใช้น้ำสกัดเปลือกมังคุดแซนสยามเพื่อดูแลสุขภาพสวัสดีครับคุณพี่ชื่ออะไรครับ
ชื่ออำไพเสนดำ
อะไรนะฮะ
อำไพเสนดำ
คุณพี่อำไพ
ค่ะ
คุณพี่อำไพนี่อายุกี่ปีแล้วครับ
ห้าสิบหก
ห้าสิบหกปีอ๋อมีหน้าล่ะยังหน้ายังเต่งตึงยังสาวอยู่เลยเนาะให้เรียกคุณพี่เนาะอ่าคุณพี่อำไพอยู่บ้านเลขที่เท่าไหร่ครับ
หนึ่งศูนย์สองตับหนึ่ง
หนึ่งศูนย์สองทับหนึ่ง
ค่ะ
ตำบล
ที่วังอำเภอทุ่งสง
จังหวัดนครศรี
จังหวัดนครศรี
นะฮะคุณพี่อำไพคุณพี่อำไพมีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพนี่เป็นโรคอะไรครับ
มันแก๊สเมื่อยนี่ค่ะตึงค่ะเส้นเส้นเส้นเลือดกอดกันค่ะ
ปวดเมื่อย ปวดเมื่อย อ๋อเส้นเลือดขอดที่ไหนครับ
เนี่ยที่ก้านี่ค่ะ
ที่ขาขาพับ
มันค่ะนี่มันมันตั้งแต่ตั้งแต่นี่ขึ้นมาถึงนี่
อ๋อตั้งแต่
ต่างต่างต่างต้องก้าเลยค่ะ
ต้นต้นปลายขาจนถึงอ่าโคนขาสะโพก
กาข้างนี้มันก็อ้ายหมดแล้วตึงก็ยังยังอยู่ข้างนี้ก็ยังอยู่นิดนิด
อืม เอาเป็นสองข้างเลย
ค่ะ
นะครับอาการอาการนี่อาการปวดเมื่อยตามขานี่เส้นเลือดขอดนี่เป็นยังไงครับอาการเป็นไง
มันเจ็บค่ะ
มันเจ็บด้วย
ค่ะ
อืมก่อนหน้านี้ได้ไปหาหมอไปรักษาอะไรที่ไหนไหมครับ
ไม่ค่ะ
ไม่เลย
ค่ะ
อืมแล้วได้มารู้จักกับน้ำมังคุดแซนสยามยังไงครับ
รู้จักกับน้องพงษ์อันนี้
หนองพงนะครับแนะนำดื่มแล้วเป็นยังไงครับ
ค่ะ ดื่มแล้วมันก็ดีขึ้นค่ะ
ดีขึ้นอ่าเส้นเลือดขอดนี่บริเวณขาแล้วขายังปวดอยู่ไหม
มันก็ไม่ปวดแล้วค่ะ
ไม่ปวดแล้วนะครับดื่มอะไรฮะถึงไม่ปวด
ดื่มน้ำมังคุดแสนสยามค่ะ
แซนสยามนะครับ <laughs> ซื้อมาเท่าไหร่ครับ
ซื้อมา
สามร้อยเจ็ดสิบบาทนะครับสามขวดหนึ่งพันหนึ่งร้อยนะครับ
สามร้อยเจ็ดสิบ ค่ะ
อ่าทีนี้คุณพี่ลำไพเนาะ
ค่ะ
อยากจะแนะนำคุณผู้ฟังว่ายังไงบ้าง
แนะนำก็ไล่คนเลวนี่ค่ะเขาก็
อ๋อแนะนำไปหลายคนด้วย
ค่ะเขาก็กินไล่คนเลว
ครับแนะนำยังไงครับ
แนะนำว่าไอ้กินหลงเล่ว่ามันก็ดีนะน้ำมังคุดนี่
อืมครับ
ค่ะ
<laughs> <laughs> ทีนี้คุณพี่ทำงานเกี่ยวกับอะไรครับ
ตัดยางค่ะ
ตัดยาง
ตัดยางเดี๋ยวก็มาทำอาหารโรงเรียนนี่ค่ะ
ทำอาหารโรงเรียนโรงเรียนอะไรครับ
โรงเรียนบ้านวังยวนค่ะ
บ้านวังยวนโรงเรียนบ้านวังยวน
ค่ะ
ที่ตำบล
ตำบลตีวัง
กับอำเภอ
หมู่เป็ด
เนาะหมู่แปดเนาะอำเภอทุ่งสงจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ
ค่ะอำเภอทุ่งสง ค่ะ
นี่ทางบริษัทของเราบริษัทแซนสยามนะครับก็ขอขอบพระคุณคุณพี่ลำไพ มากนะครับที่ให้
เอาอำเภยค่ะอำเภย
อำไพนะครับคุณพี่อำไพนะครับอายุห้าสิบสามปี
ค่ะ อาที่บกค่ะ
ห้าสิบหกปีนะครับพอลดอายุยังเป็นสาวด้วยนะครับก็ขอขอบพระคุณคุณพี่อำไพมาณที่นี้ด้วยนะครับขอบคุณครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ